พร้อมกันอยู่บริเวณหน้าเวทีแล้วนะคะ แล้วเราจะมีการเคาน์ดาวน์นะคะ เราจะเริ่มเคาน์ดาวน์นะคะ เราจะนับถอยหลัง และเราก็จะลุ้นนะคะว่าเพื่อนเจ้าสาวนะคะ ท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวของเรานะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะช่างภาพจะขอบันทึกภาพนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะช่างภาพจะขอบันทึกภาพนะคะ ในการเตรียมความพร้อมของเจ้าสาวที่จะเตรียมโยนช่อดอกไม้นะคะ
ไกลอยู่ไกลไปแล้วเปล่าครับเพื่อนเจ้าสาวไม่ไกลใช่ไหม
เพื่อนๆเจ้าสาวพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ เราจะเริ่มเคาน์ดาวน์นะคะ เราจะเริ่มนับถอยหลังตั้งแต่เลขห้านะคะ สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นเสียงหนึ่งนะคะ ทุกท่านก็เตรียมพร้อมนะคะ และตอนนี้ช่างภาพพร้อมไหมคะ ช่างภาพบอกขอเวลาอีกสักครู่เดียวนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนเจ้าสาวก็ได้พร้อมเพรียงกันนะคะ ในธีมขาวชมพูนะคะ เพื่อให้เกียรติกับทางเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ และสำหรับช่อดอกไม้นะคะ ที่เจ้าสาวจะทำพิธีโยนช่อดอกไม้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีชมพูด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาช่างภาพอีกสักครู่เดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเจ้าสาวก็จะโบกมือนะคะ เราจะบันทึกภาพก่อนนะคะ ก่อนพิธีโยนช่อดอกไม้ และอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเชิญผู้ที่ได้รับช่อดอกไม้ขึ้นมาอวยพรด้วยนะอ่า นะคะ ตอนนี้ช่างภาพพร้อมแล้วนะคะ เอาละค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มเข้าสู่พิธีโยนช่อดอกไม้แล้วนะคะ เราจะเริ่มนับเคาน์ดาวน์แล้วนะคะ พร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหลอกค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหลอกครั้งที่หนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คือเป็นการซ้อมไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มจริงแล้วนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ หลอกครั้งที่สองอีกแล้วนะคะ คราวนี้นะ อ่า เราจะ เราจะเอาจริงครั้งที่สามแล้วนะคะ เราจะเอาจริงๆแล้วนะคะ อ่า เราจะเริ่มนับตอนนี้นะคะ เพราะว่าพิธีกรนับคนเดียวค่ะ ไม่ดัง ตอนนี้ต้องนับพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ เออขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ขอเชิญเพื่อนเจ้าสาวผู้โชคดีบนเวทีเลยค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่บนเวทีอยู่ก่อนนะคะ